ดูซิมีอะไร เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมซอมบี้ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็วันจันทร์กันอีกแล้วนะครับเราก็มีนัดกันตอน1 ทุ่มนะครับกับรายการที่เราจะพาเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map นะครับและถ้าเกิดใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจนะครับที่มันแปลกๆหรืออยากจะแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถก๊อปพิกัดตรงนี้มาได้นะครับหรือถ้าเกิดก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะฮะจากคุณไฟไทยเกมมิ่งนะครับบอกว่ามีวัตถุบางอย่างบนท้องฟ้าแถวแถวบ้านผมแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันเป็น ถนนนะครับเป็นถนนทางยาวน่าจะเป็นชนบทนะครับอยู่ที่สำโรงนะครับที่นี่คือที่ไหนขอดูก่อนประเทศไทยนะฮะอยู่ทางภาคอีสานนะฮะอยู่ในอุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามหากันว่ามีอะไรแปลกๆบนท้องฟ้านะครับเดี๋ยวเราต้องลงไปบนถนนนะครับโอ้บรรยากาศที่ชนบทเลยเอ้านี่ใช่น้องคนที่ส่งมาบอกไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นคนแถวบ้านนะครับที่ถ่ายในปี 2015 แล้วนะครับถ่ายประมาณ6 ปีที่แล้วนะครับอะไรบนท้องฟ้าเดี๋ยวผมตามหาก่อนนะครับ อะไรบนท้องฟ้า น่าจะแถวแถวนี้บนท้องฟ้าหาก่อนนะครับนี่ไงนี่เบ้าอันนี้บนดินนะครับมีไก่ด้วยนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะบ้านผมก็เลี้ยงไก่แบบนี้ครับแต่พอโตขึ้นมาแล้วไก่มันไม่มีแล้วนะครับดูดิเขาจะเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้เต็มไปหมดแบบปล่อยเลยนะครับบ้านใครเลี้ยงไก่บ้างฮะ ตอนเช้าๆเนี่ยมันขันเอกเอกเอกอะไรแบบนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้แถวบ้านผมไม่เคยได้ยินเสียงไก่มานานแล้วนะหาก่อนนะเอ้ยนี่ไงนี่ เฮ้ยท่านผู้ชมมันคืออะไรนกเหรอนกแมลงหรืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมจะแล้วแต่เราลองขยับถอยหลังไปทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ้าวหายไปแล้ว ขยับไปทีหนึ่งปึ๊บ เอ้ยนี่ไง พร้อมกับน้องคนนี้นะครับที่ ปั่นจักรยานอยู่นะครับ มันคืออะไรอะแมลงมันดูเหมือนผีเสื้อนะหรือเป็นค้างคาวหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัวอะไรท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คือตัวอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับหรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น UFO ก็ได้นะครับเพราะดูมันคว่ำๆนะครับจินตนาการไปเรื่อยเฉอยนะครับน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ PDR PDR นะครับบอกว่ามันคืออะไรครับแฮชแท็กครั้งแรกแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราไปไขปริศนากันดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันคืออะไรนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมมันคืออะไรอ่ะมันเป็นรอยที่ขุดเยอะมากเลยนะครับอ๋อท่านผู้ชมมันคือเหมืองแร่เอ้ยใช่เหมืองเพชรเหมืองอัญมณีอ่ะเดี๋ยวต้องมีรูปเดี๋ยวต้องมีรูปนี่นะคนขุดเหมืองเห็นปะพวกเครื่องจักรเหมืองเนี้ยไม่แน่ใจว่าที่นี่คือเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอ search ก่อนนี่เหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมไม่น่าใช่เหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเหมืองนี้ดูก่อน5เหมืองมีเหมืองที่เราไปติดบ้างไหมท่านผู้ชมไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มีนะไม่มีนะความข้อมูลคือเหมืองที่นี่เหมืองที่นี่คือเหมืองอะไรแป๊บนึงนี่หาข้อมูลให้ดูสดๆเลยนะครับนี่คือเหมืองที่นี่ฮะที่ใหญ่สุดในโลกเฮ้ยน่าสนใจนะนี่อ่ะดูสิ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับ แต่มันก็ดูใหญ่เหมือนกันนะมันดูใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันนะอาจจะตีระดับโลกก็ได้ครับดูดิว้าวเราดูสิ โอ้ดูดิเขาถ่ายจากที่จริงมาให้ดูเต็มเลยนี่ก็เป็นทีมงานขุดนะครับเป็นเหมืองแล้วให้มีวิดีโอด้วยนี่กำลังถ่ายเลยฮะกำลังถ่ายโอ้โหผมต้องเอียงหัวตามไหมเนี่ย ถ่ายได้แกว่งมากเลยครับนี่กำลังถ่ายนะครับก็เป็นคนงานที่นั่นนะครับเซลฟี่มากันเต็มเลยเป็นเหมืองแร่นะครับขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่ใน เปรูนะครับเปรูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะครับอเมริกาใต้ครับอยู่แถวบราซิลนะครับประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมาก็จะเจอตรงนี้นะครับเป็นเหมืองขนาดใหญ่ใหญ่ที่ถึงขนาดที่ว่ามองจากอวกาศเห็นเลยอะใหญ่มากลงได้ไหมไม่มีที่ลงเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณช่องนี้แจกรหัส FF นะครับบอกว่าพญานาคครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยเราไปดูกันครับ เฮ้ยเป็นรอยน้ำอีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าไม่ใช่แล้วแหละดูนะดูตัวเนี้ยมันเป็นรอยเหมือนเป็นโครงเรือเลยเป็นรูปเรือเลยอันเนี้ยนี่เนี่ยเป็นรูปเรือเลยดูดิลองจินตนาการดูนะครับไม่น่าใช่พญานาคครับอันนี้คือเรือเลยนะท่านผู้ชมที่นี่นะครับอยู่ที่ฟินแลนด์นะครับฟินแลนด์อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนอร์เวย์นะครับใกล้ๆกับสหราชอาณาจักรนะครับใกล้ๆอังกฤษนะอยู่ในยุโรปนะครับตรงนี้ก็เป็นยุโรปสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์นะครับใครที่กินปลาแซลมอนเนี่ยจะคงจะรู้จักประเทศนอร์เวย์เป็นอย่างดีนะครับนอร์เวย์ก็เป็นที่นำเข้าปลาแซลมอนที่กินอยู่ในประเทศเราเยอะมากนะครับนี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับร่องรอยของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมอนุมานว่าน่าจะเป็นเรือนะครับเพราะรูปร่างมันเรือนะครับตรงนี้พิกัดนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณสิริกรปินลำนะครับบอกว่าพี่ลอง Street View ลงไปสักจุดสิแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชม ผมชอบจริงๆเลยนะครับกับการเขียนทิ้งท้ายไว้แบบนี้มันทำให้ผมสงสัยนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไร ลงไปสักจุดแสดงว่ามีหลายจุดมีหลายจุดจริงด้วยลงมาเลย ปึ๊บดูซิมีอะไร เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ซอมบี้ ท่านผู้ชมผมเจอซอมบี้ ดูดิโอ้ยเขาเหมือนมากเลยอันนี้คือคนจริงๆใช่ไหมน่าจะเป็นคนจริงๆใส่ชุดฮะ เฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้ว น่าจะเป็นแบบเหมือนบ้านผีสิงอะแต่อันนี้แบบเป็นแนวซอมบี้นะครับเดินได้ด้วยเฮ้ย เจ๋งอะ ท่านผู้ชมผมเจอซอมบี้ฮะอุ้ย เฮ้ยมองตามทุกคนเลยนะฮะ เฮ้ย ต้องเดินไปโอ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจอะ ผู้ชมเราเดินได้ด้วย อันนี้เราเดินเข้าไปปะ โอ้ยโอ้ยเดินทำไมเดินติดๆโอ้ย ข้างนอกนั้นน่าจะเป็นงานครับน่าจะเป็นงานเกี่ยวกับซอมบี้อะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวนะผมเดินไม่ได้ต้องขึ้นมา ปุ๊บลงมาตรงนี้ นี่ด้านในเนี่ยเฮ้ยนี่ตอนมืดด้วย เฮ้ยหลอนเหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดเราโอ้โหถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราแบบต้องเดินมาในอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ซอมบี้ ดูดิ โหเล่นกันใหญ่มากมีกินไส้ด้วย อุ้ยเล่นใหญ่มาก ดูดิ โอ้เล่นกันใหญ่มาก เราจะคุ้นเคยกับบ้านผีสิงใช่ไหมเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับบ้านซอมบี้เท่าไหร่บ้านซอมบี้แล้วจะไปยังไงอ่ะโอ้โห มันอัดแน่นไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ซอมบี้ เฮ้ยเจ๋งพี่กันเนี้ย ชอบอะไรแบบนี้นะครับ ดูสิดูสิ อุ้ยโอ้จับมือกันด้วยซอมบี้จับมือกัน <laughs> ซอมบี้จับมือกันด้วยโคตรสามัคคีกันเลยดูดิ โอ้ พวกเราจะมาชุมนุมซอมบี้จับมือกันด้วยเฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะผมชอบแบบเนี้ยแบบออกมาจากกำลังจะออกมาจากกรงอะไรเงี้ย โอเคนะผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากมา ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ search เลยนี่แป๊บนึงนะผมหาจุด search ก่อน search ว่าอะไรดี search หาจุดเด่นๆก่อน search ว่าอันนี้แล้วกัน search ชื่อนี้แล้วมันจะอยู่ข้างๆกันนะครับมันจะอยู่ข้างๆกันหวังว่าจะ search กันเจอนะครับ <laughs> โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณพักกี้แทมโพลีนนะครับบอกว่าหมู่บ้านร้างครับแล้วก็ ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยโอ้โหในประเทศไทยด้วยนะผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีนะครับซูมลงมาเราจะเห็นนะครับว่ามีบ้านเรียงกันอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าเป็นหลังคาบ้านที่ดูสีน้ำตาลนะครับแตกต่างอย่างชัดเจนกับบ้านที่ยังมีคนอยู่นะครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงล้อมรั้วแบบปุ๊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 บกั้นไว้นะครับท่านผู้ชม และถ้าเกิดเราก็โดนลงไปเฮ้ยมันมีจุดลงด้วย ใครมันไป Street View อยู่ในบ้านร้างวะ เฮ้ย มีคนลง Street View ในบ้านร้างหรือจริงๆแล้วบ้านร้างอะไรแบบนี้มันมีประวัติหรอ เฮ้ยผมสัมผัสอะไรได้บางอย่างผมดูแล้วผมขนลุกเลยอะมันเหมือนมันสัมผัสอะไรได้สักอย่างหนึ่งไว้ท่านผู้ชมเฮ้ยใครมา Street View ในนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีประเด็นไว้ท่านผู้ชม มันไม่มีใครเดินมา Street View ในบ้านร้างอะไรแบบนี้หรอกดูดินี่ตอนกลางวันนะเนี่ย ผมไม่ได้ทำให้เป็นตอนกลางคืนนานแล้วครับปรับภาพให้เป็นตอนกลางคืนฮะเพื่อบรรยากาศ นี่ท่านผู้ชม ดูบรรยากาศน่ากลัวขึ้นไหมแสดงว่าต้องมีประเด็นใครรู้บ้างครับว่าบ้านตรงนี้ที่ปทุมธานีเนี่ยมีอะไรฮะสามารถคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเพื่อที่จะเอาไปทำแบบพิกัดลึกลับเล่าประวัติบ้านร้างอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะผมคิดว่าไม่ถ้าเป็นบ้านร้างปกติที่ไม่มีอะไรเขาไม่ควรจะมี Street View นะด้านในนะอันนี้มี Street View ด้านในด้วยโหนี่เป็นบ้านร้างในอุดมคติเลยนะครับที่แบบ <laughs> จะมีอะไรสักอย่างอยู่นะครับก็เธอเป็นนิดนึงก็จะเป็นบ้านจัดสรรปกติเนี่ยอันนี้คือบ้านปกติจัดสรรปกตินะครับแล้วเขาก็ล้อมรั้วแล้วซอยนี้ก็เป็นซอยบ้านร้างเลยโหถ้ากระทางกับบ้านใครอยู่ในซอยนี้นี่แบบ <laughs> ร้องไห้อะครับ ร้องไห้บอกเลยกลางคืนมันจะน่ากลัวมากๆเลยท่านผู้ชม ตรงนี้มีย้อนเวลาด้วยอะ เฮ้ยอันนี้เราย้อนเวลาได้ด้วย ย้อนเวลาปี 2012 เฮ้ย 2012 ท่านผู้ชม 2012 หญ้ายังขึ้นไม่เยอะเลย เฮ้ยย้อนเวลาได้ด้วย นี่ภาพในมุมเดียวกันนะครับปี 2020 ดูดิ โอ้โหหญ้าขึ้นทึบแล้วอะ 2012 ยังแบบโล่งๆอยู่เลยอะท่านผู้ชม ดูดิ เราดูมุมเดียวกันฮะ เฮ้ย โอ้โหนี่พลาดไปประมาณ10ปีใช่ไหม8ปีสิ นี่คือ8ปีผ่านไปนะครับจากภาพนี้แล้วก็8ปีผ่านไปเอ้ยย้อนเวลาได้ด้วยเจ๋งอะโอเคท่านผู้ชมเราจะจบไปกับ ภาพนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงรอนะครับ คลิปนี้ไม่มี jump scare นะครับไม่มี jump scare ใดๆทั้งสิ้นใครมีข้อมูลตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเพื่อจะเอาไปทำกันในพิกัดลึกลับมันน่าสนใจดีนะครับผมว่ามันต้องมีอะไรเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการพาเที่ยวโดยใช้ Google Map หรือว่าเที่ยวทิปนั่นเองนะฮะใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้ก็ทุกคนสามารถไปได้นะครับ สามารถเข้ามาที่เว็บ Google Map ได้เลยนะครับหรือจะ search ใน Play Store ว่า Google Earth ก็ได้นะครับมันมีแอปให้โหลดมาแล้วก็ลงไปเที่ยวได้แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับและใครเจออะไรแปลกๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับใครที่ชอบรายการนี้ก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกัน EP หน้ากราบสวัสดีครับ